맛있어.
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเจมี่วันนี้ผมมาร้านชื่อ무구옥อยู่ในเมืองโซลใกล้ๆกับคยองบกกุงครับที่นี่ก็ต้องต่อคิวครับข้างในก็มีคนเยอะมากเลย무구옥เป็น삼계탕สไตล์เกาหลีเหนือ삼계탕เป็นไก่ต้มครับน้ำซุปกับไก่ต้มทำที่นี่ครับน้ำซุปกับไก่ต้มอาหารมาแล้วน่ากินมาก
잘 먹겠습니다.
จะกินให้อร่อยต้องใส่กระเทียมกับเครื่องสดลงในน้ำซุปอร่อยพอดีเลย
맛있어.
อร่อยมากไม่พูดละกินเลยดีกว่ายังไม่เสร็จครับมีข้าวอีกใส่ในน้ำซุปน่ากินมากวันนี้ก็กินหมดแล้วกินหมดจริงจังเลยอันนี้เป็นโค้กซีโร่เขียนว่า best coke ever เจอกันใหม่ครับ